ไอริสไซบิเรีย ออกดอกช่วงต้นฤดูร้อน ลักษณะดอกโดยทั่วไปดูเผินๆคล้ายดอกพุทธรักษาค่ะ แต่ใบเรียวเล็กยาว คล้ายใบหญ้า ลำต้นตั้งตรง มีเหง้าเป็นแง่งอยู่ใต้ดิน เมื่อดอกหมดจะติดลูก จากนั้นพอลูกแก่ต้นก็จะแห้งไปค่ะ ในช่วงเวลานี้คนญี่ปุ่นเขาจะรีบตัดทิ้ง เพื่อที่หัวใต้ดินจะได้งอกขึ้นสวยงามในปีถัดไป พองอกขึ้นอีกรอบกอก็จะขยายใหญ่ขึ้น ส่วนใหญ่จะปลูกเป็นแปลง ให้ต้นติดกันถี่ๆ เวลาออกดอกจะเรียงกันสวยงาม คนญี่ปุ่นมีความรักธรรมชาติมาก ที่ตรงนี้เลยปล่อยให้ดอกไม้ขึ้น คอยตัดหญ้าให้เตียน และไม่เอาผักอย่างอื่นมาปลูกรวมด้วยค่ะ ตอนเรามาอยู่ปีแรกๆ เห็นเป็นกอเล็กๆเอง พอเวลาผ่านไปนานขึ้นกอก็ขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆ และมีความสวยงามมากขึ้นทุกปี เป็นที่นั่งเล่นประจำของเราเลยค่ะ ดอกไอริสเวลาบานจะมีความสวยงามราวกับผีเสื้อในเฉดสีน้ำเงินม่วง เวลาลมพัดเคลื่อนไหวคล้ายกับผีเสื้อตัวน้อยกำลังหัดบิน และเวลาฝนตกโดนน้ำฝนจะสวยงามเป็นพิเศษค่ะ ไอริสสายพันธุ์นี้มีพิษอ่อนๆ เป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหาร ควรระวังเด็กและสัตว์เลี้ยงค่ะ